ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชม งานในวัดที่เขามาจัดสวนหย่อมนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เขาวางวางแบบวางแปลนออกมาถือว่าสวยนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็สวยนะครับ ก็เลย อยากจะถ่ายทำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ สวยมากครับ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มวาง วางแนวนะครับ ก็ถือว่าสวยมากครับ เป็นสวนหย่อมสมุนไพรนะครับ เห็น นายช่างเขาบอกบอกอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เขากำลังเริ่มทำนะครับ เห็น ผู้รับเหมาเขาก็ ทำวางแปลนมานะครับ สวยสวยงามครับ เห็น เป็นสวนหย่อมสมุนไพรนะครับ ก็ไม่ใช่ที่ไหนนะครับ แถวแถว แม่ตะเคียนที่เราได้มาขอโชคนะครับ ที่ประจำก็อีก เดี๋ยวเราลงลง ตัวเลขไปแล้วเราก็จะมาขอโชคแม่ตะเคียนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราพามาดูที่สวนหย่อมที่ ผู้รับเหมาเขาได้วางแปลนไว้ก่อนนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับร่มรื่นครับ เป็นสวนหย่อมสมุนไพรนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ร่มรื่นอีก ให้ความร่มรื่นได้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปลง เท่านี้นะครับครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ